สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ วิธีการนี้เป็นวิธีการกำจัดนกพิราบนะครับ ต้องบอกกันว่าวิธีการนี้นะครับ มันก็อาจจะทำร้ายจิตใจกับเพื่อนที่รักสัตว์นะ แต่กับใครที่มีบ้านอยู่ที่มีนกพิราบมาทำรังมาอาศัยอยู่ คงจะรู้สึกว่าเนาะคงจะรับรู้ได้ว่ามันจะเหม็นมากนะครับทำให้บ้านสกปรก วันนี้ก็เลยจะแนะนำวิธีการกำจัดนะครับ ต้องขออภัยกับเพื่อนๆที่รักสัตว์อีกรอบหนึ่งนะครับยาพาราเราใช้ในการตำให้ละเอียดก่อน เกี่ยวกับหน้าทำข้าวหรอกที่ทำปกติก็คือใช้หมดเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใช้ข้าวสุก ประมาณ1ช้อนพูนๆนี้เลย ใส่เข้าไปที่จริงใส่น้ำน้อยยิ่งใส่น้ำน้อยยิ่งดีนะ ก็จะแช่ไว้ด้วย ถ้าเป็นครับพวกข้าวเปลือกนะครับ มันจะใช้ระยะเวลาในการแช่นานเนาะ เพื่อนๆจะเลือกวิธีการตากหรือไม่ตากก็ได้ เอ้าทำไมถึงพูดอย่างนั้น ถ้าเราไม่ตากเราก็โรยอย่างนี้เลย หาเป็นเศษผ้าก็ได้ โรยไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆตากใช่ไหมพอมันแห้งขึ้นมา เราสามารถที่จะนำไปโรยบริเวณจุดต่างๆ มันจะไม่เละ